เอาละครับ เรียนคุณที่เคารพและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่น deck เดมาเซีย Grand plaza นะฮะ ซึ่งเป็น deck ที่ใช้สำหรับไต่ rank ในช่วงแรกๆได้อย่างดีนะฮะ เพราะว่าแบบเอาไว้ ตบไก่เหี้ยตอนแรกนะครับ เปิดมาเนี่ยเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เราดูเลยว่าไอทีมฝั่งเนี่ยเป็นทีมเหี้ยอะไร จากเท่าที่ดูนะครับ เป็นเดมาเซียกับจำชื่อเมืองไม่ได้เหี้ยเอาเป็นว่าช่างแม่งเถอะ เราก็ deck บนมือเราก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ แต่ว่าถ้าแบบบางใครไม่พอใจนี่คือเอาการเลนไปทิ้งก่อนก็ได้นะฮะ ซึ่งแบบ กูพอใจกูจะเอาแบบเนี้ยก็เอาเลย ตอนแรกไม่ต้องทำอะไรนะ เพราะว่า ค่า mana spell เราต้องใช้เยอะ นี่ครับ ไอตัวนี้ Ballistic Bot ไอตัวนี้นี่น่าจะเป็นตัวที่เอาไว้ ตอด Nexus เราในช่วงต้นเกมเนี่ยค่อนข้างโกงใช้ได้เลย ตอนแรกยังไม่ต้องทำอะไรต้องยอมโดนมันรูปไร้โรบเร้าไปก่อน อดทนไว้ มันยังไม่ทำอะไร แต่หลังจากนี้มันทำแน่ เราไม่ต้องคิดอะไรครับ เราเปิดก่อนเลย เปิดก่อนเลยครับ
I'm something of an
นี่
ecologist.
ไงล่ะไอ้เสีย monster 2 mana 1ดาว
The sea tells me all I need.
นี่ครับ
Follow the tracks.
เราเปิดแม่งเลยซะที่ไหนครับ ไม่ได้ครับ ถ้าเราตีไปเราจะเสียมอนฟรีไปตัวหนึ่ง เพราะงั้นเราเรื่องยอม เจ็บแค้นไปก่อน สบายมากครับ1 damage คือแบบกระจอกมาก โอ้โห ดูการ์ดมือสิครับ ไอ้เหี้ย มีการ์ดเก่งๆ
Clad in shining sunlight.
เอาครับ หลังจากที่มันจะอัปเกรดอีกทีเราก็ ไม่ต้องทำอะไรครับ แล้วก็อยู่เฉย อยู่เฉย อยู่เฉยหรอวะ อยู่เฉยก็เหี้ยนะครับผม ล่อหน้าแม่งเลยครับ ตายซะ Ballistic Bot Easy ใช่ไหมฮะ คือ deck นี้คือมันเก่งอยู่แล้วฮะเราต้องทำอะไรแล้วก็มันก็จะเก่งอยู่ไงฮะ คือแบบผมแทบไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย เพราะมันเก่งอยู่แล้ว turn นี้ผมก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเหมือนกัน ผมก็ ลงเลย การเลน
For those who cannot.
นี่ครับไม่ต้องคิดอะไรครับ เราตีไปเลย deck นี้เป็น deck แบบแนวตีหน้าฮะ นี่ครับมันมีแอคอัคครับมีแอคอัค นี่ครับ มันบวกครับผมมันบวก แต่ว่าเป็นไปตามแผนนะครับ เพราะว่าผมก็จะ อุปากมันแล้วก็จะตีฮะเราเสียไปตัวหนึ่งแต่มันก็เสียไปตัวนี้ถือว่าแบบไม่ขาดทุน เรียบร้อยฮะ พอ turn หน้าการเลยผมก็จะรีเลือด โอ้โหเหี้ย perfect คุ้ม เนี่ยแล้วก็ยื้อเวลารอให้แบบค่าลงสูงนะฮะเราก็จะ อัญเชิญพวกนี้มาตีแล้วก็จบเกมอย่างง่ายดายนะฮะ easy เลยเพราะว่าไม่ต้องคิดไม่ต้องใช้สมองเลยเยอะ
Innovation.
ตัวนี้ สร้างการ์ด epic หนึ่งใบ เราก็เหมือนเดิมครับไม่ต้องสนใจ หรือสนดีวะ ไม่สนแม่งละ
We learn, the less we fear.
ลงไปเลย <coughs> มังกรเต็มมือเลยเฮียวันนี้เลี้ยงแย่นะฮะ เธอนี้ผมเดาว่าไม่ตีแน่นอนนะไม่ตีจริงด้วย เอาละถึงคราวกูเด็กเวรหรือเปล่า มาครับ ลดค่าไล่เผามังกร โคตรคุ้มค่าเพราะมี4ใบบนมือนะยังโกงเลย
Stand aside. An expert is at work.
เหมือนเดิมครับไม่ต้องสน หวดครับหวด คราวนี้มันต้องเจ็บแน่นอนฮะ บวกอีกแล้วเอาไหม เฮ้ย ยังเฮี้ยเลยไอ้ซาด กระเด็นหัวจะตายไหมฮะ อ๋อง่ายทีเดียวครับ แค่ตีแม่งก่อน เรียบร้อยครับทีนี้เสียใจด้วยนะค่าได้ตั้ง6ว้ายตายแล้ว เรียบร้อยครับ ทีนี้การพอกาเรนผมเป็นเวล2แล้ว หลังจากนี้ไปคุณก็ถอดสมองเล่นเลยนะฮะเพราะว่ามัน easy มากเลยขนาดแบบไม่ต้องมี Grand Plaza อยู่บน field เราก็แบบชนะได้อย่างง่ายๆนะฮะ ถ้าเจอ deck โง่แบบนี้นะฮะผมไม่รู้คือ deck อะไรแต่แบบมันคือ deck โง่ฮะ
Unnatural skill.
โอ้ยกลัวจังเลย
What a specimen!
ยอดหน้าครับ เอา3ตัวนี้ไปทิ้งเล่นๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเพราะเราเล่นแบบโยนเกมนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สูสีนะฮะ การจะเล่น deck Grand Plaza อย่างสนุกได้นั้นนี่คือแบบอีทีมแบบเสียเปรียบเราเลยใช่ไหมฮะเราต้องเล่นแบบโยนเกมเลยฮะเพราะว่า จะให้เกมมันสูสีมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อความสนุก เป้าหมายหลักของผมนี่คือไม่ได้หยิบ deck นี้มาไต่ rank นะฮะคือหยิบ deck นี้มาเพื่อความมันนะครับรังแกคนที่แบบไม่มีการเหมือนผม เอาครับศัตรูของผมนี้ซึ่งแบบแรงกากๆครับบอทโง่ๆฮะก็เลยแบบยังหาวิธีแก้ไม่ได้นะครับจะทำไงผมอีกทีมันต้องใช้เวลาคิดเยอะนะครับเพราะว่าต้องทำใจนะฮะเพราะว่า deck เขานี่แบบคือกากเกินไปที่จะสู้ deck ผมนะฮะถึงจะพูดว่า deck ผมนะแต่ผมก็ไปก๊อปมาจากในเน็ตอีกทีนะผมส่วนวิธีการเล่นนี่คือผมต้องแบบไปโดนเขาตีมาเองนะฮะพอได้เรียนรู้ก็เลยเล่นเป็นมาทีหลัง นี่แหละครับโอ้โห3 damage แบบฟรีๆอะครับ turn นี้ถ้ามันยังไม่ทำอะไรนี่ผมก็จะลง อเรียนโซนะฮะผมว่าอีทีมันไม่เล่นนะครับเพราะมันกลัวแบบกลัว deck ผมจนแบบไม่อยากเล่นแล้วฮะผมก็เลยแบบ อเรียนโซตอกหน้าแม่งเลย
Your favorite
เรียบร้อยฮะ
I created it.
He's magnificent.
แล้วก็ร้อยจบ turn แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะฮะแล้วก็ชนะแล้วเกมนี้
Get a move on.
ดูนะครับ เรียบร้อย ชนะ rank แบบง่ายดายนะฮะเพราะว่าแบบ deck มันน่ากลัวจนแบบเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะแล้วก็ชนะได้แล้วนะฮะสำหรับ deck นี้ เดเมเซีย Grand plaza 007นะฮะ
I do love
ทีมยังไม่หายหลอนนะฮะผมก็จะ อ้าวยอมแพ้ไปแล้วนะผมโห easy มากเลยนะฮะ
Victory today, freedom tomorrow.
นี่แหละครับคือความโกงของ deck deck กาเรน Grand plaza นะฮะ